ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนวันนี้นะครับพี่ก็จะมาแจกตั้งค่าดึงหัวที่ติดหัวแน่นอน 1,000,000%เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่มีตั้งค่าดีๆ หรือว่าตั้งค่าตัวเก่ามันแบบว่าเริ่มไม่เข้าหัวแล้วแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าวันนี้พี่มีตั้งค่าดึงหัวตัวใหม่มานำเสนอนะครับและที่สำคัญก็คือแจกให้แบบฟรีๆไม่ต้องเสียตังค์สักบาทเลยนะครับและที่สำคัญก็คือแบบว่าทุกคนนะครับเอาไปแบบฟรีๆได้เลยนะครับไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อที่อื่นนะครับมาเอากับพี่แค่นั้นพอนะครับเพราะว่าตั้งค่าของพี่ใช้เวลาการ test ถึง 1 สัปดาห์ และที่สำคัญก็คือ test 3 ระบบเลยนะครับเรียกได้ว่าคนที่ดึงหัวไม่เป็นพี่ก็ยัง test เลยนะครับเนาะก็ลองแบบว่า test ดูนะครับดึงไป 10 นัดก็เข้าหัวไป 5 นัดเลยนะครับสำหรับคนที่แบบว่าดึงหัวเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็ดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 8 นัดนะครับและคนที่ดึงหัวเป็นเลยดึงไป 10 นัดเข้าหัวไป 10 นัดเลยนะครับทุกคนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของช่องพี่นะครับเนาะที่แบบว่าตั้งค่าต้องได้ประมาณนี้นะครับถึงจะเอามาแจกให้แบบฟรีๆนะครับทุกคนก็ต้อง test ให้ถึงที่สุดนะครับจนกว่าจะได้แบบนี้นะครับทุกคนมาเรามาเริ่มตั้งค่ากันเลยดีกว่านะครับสำหรับตั้งค่าของพี่นะครับอยากแนะนำแล้วกันนะครับก็คือแบบว่าอยากให้ทุกคนตั้งตามพี่เป๊ะๆแล้วกันนะครับห้ามแบบว่าข้ามสักรอบเลยนะครับเนาะหรือว่าห้ามข้ามไปตรงอื่นเลยนะครับทุกคนก็คืออันแรกพี่จะเริ่มจากการตอบสนองและก็จะเริ่มจากทั่วไปให้ทุกคนตั้งอยู่ที่ 170 หรือว่า 170 ได้เลยนะครับส่วนอันที่2นะครับก็ให้เราตั้งอยู่ที่ 155 นะครับทุกคนเรียกได้ว่า 155 นะครับสำหรับกล้อง Red Dot นะครับสำหรับกล้อง Red Dot ก็เป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกโดยที่แบบว่าไม่มี scope คูณ2นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับหรือว่าไม่มี scope อะไรเลยนะครับก็เป็นกล้องที่ติดมากับปืนตอนแรกนั่นแหละนะครับทุกคนก็ตั้งได้เลยนะครับอยู่ที่ 155 นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าอยากตั้งหรือว่ายังไม่รู้จะตั้งยังไงลองตั้งตามนี้ดูนะครับส่วนที่เหลือนะครับก็คืออย่างที่พี่บอกนะครับว่า scope คูณ2นะครับให้เราตั้งอยู่ที่ 200 ได้เลยนะครับสำหรับ scope คูณ2นะครับเพราะว่าปัจจุบันนะครับเรียกได้ว่าพี่ตั้งมาทั้งหมดแล้วนะครับไม่เข้าหัวเลยนะครับนอกจากว่าตั้ง 200 นะครับทุกคนก็เข้าหัวโคตรดีเลยนะครับถ้าเราตั้งอยู่ที่ 200 นะครับทุกคนสำหรับ scope คูณ2นะครับก็สามารถตั้งได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าตั้งตามนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านของ scope คูณ4นะครับสำหรับ scope คูณ4นะครับแนะนำเลยนะครับถ้าคนไหนที่แบบว่าชอบ scope คูณ4และดึงหัวเบาๆนะครับก็คือแน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าให้เราตั้งอยู่ที่ 200 ได้เลยนะครับ เวลาเข้า scope อย่าดึงหัวแรงนะครับ แค่กระตุกนิ้วเบาๆนะครับ เพียงเท่านั้นเราก็จะสามารถดึงหัวได้แล้วนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ scope คูณ4ก็ตั้งอยู่ที่ 200 นะครับลำกล้อง sniper ก็ตั้งอยู่ที่ 200 นะครับ ทุกคนอาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับ แต่ปัจจุบันถ้าตั้งประมาณนี้นะครับ บางทีเราซูมไปมั่วๆก็มีโอกาสติดหัวเหมือนกันนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมามุมมองอิสระนะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับสำหรับมุมมองอิสระนะครับ ถ้าคนไหนไม่เปิดก็ให้ตั้งเป็น0นะครับ ส่วนคนไหนเปิดนะครับ ก็ให้ตั้งอยู่ที่ 200 นะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ตั้งค่าตัวนี้สามารถตั้งได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งก็ลองตั้งตามพี่ดูได้นะครับ เพราะว่ามันไม่เสียหายอยู่แล้วนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ ทุกคนก็จะเป็นทางด้านของการควบคุมนะครับสำหรับการควบคุมนะครับ อยากให้ทุกคนตั้งตามพี่เป๊ะๆและตั้งตามพี่ทุก choice แล้วกันนะครับ ก็คืออันแรกนะครับให้เป็นเริ่มต้นนะครับ ส่วนอันที่2นะครับก็ให้แสดงเมื่อ scope นะครับ อันที่3ก็ให้เราเปิดนะครับ อันที่4ก็ให้เราเปิดนะครับ ส่วนอันที่5 อันที่6 อันที่7 อันที่8 ก็ให้เราเปิดนะครับ ส่วนนอกเหนือจากนี้นะครับ ให้ทุกคนตั้งได้ตามใจเลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับ ก็คือตั้งได้ตามใจนะครับ ตั้งตามพี่แค่นี้พอนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งแบบนี้นะครับ1เลยนะครับ มันจะไป combo กับตั้งค่าที่เราตั้งมานะครับ และจะสมดุลกันมากๆนะครับ2เลยนะครับ มันจะไม่ไปกวนการตั้งค่าของทุกคนที่เคยตั้งไว้แล้วนะครับ หรือว่าปุ่มต่างๆที่ทุกคนเคยตั้งไว้แล้ว มันจะไม่ไปรบกวนนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่าตั้งตามนี้นะครับเนาะก็อยากแนะนำตามนี้แล้วกันนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ และพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่า ยังไม่หมดเท่านี้นะครับแล้วก็คือยังจะมีทางด้านของขนาดปุ่มยิงนะครับ ทุกคนเรียกได้ว่าจะมี 3 ขนาดให้เลือกเลยนะครับสำหรับขนาดปุ่มยิงนะครับ ทุกคนก็เรียกได้ว่าลูกศรขีดล่างนะครับ เป็นตำแหน่งการวางปุ่ม ลูกศรขีดบนเป็นตำแหน่งการดึงหัวนะครับ ทุกคนต้องเข้าใจ 2 อันนี้ก่อนนะครับ ส่วน 48 นะครับสำหรับมือถือหน้าจอเล็กแล้วกันนะครับ ใครที่แบบว่าเล่นมือถือหน้าจอเล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ ก็สามารถตั้งอยู่ที่ 48 ได้นะครับ ส่วน 58 สำหรับมือถือที่แบบว่าผลิตมารุ่นปัจจุบันนะครับ ส่วนมากจะอยู่ในหมวดหมู่ Android นะครับ ส่วนมากจะหน้าจอแบบว่าขนาดกว้างนะครับ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็แนะนำละกันนะครับ 58 นะครับ ส่วน iPad ในคอม iPad mini มือถือพับได้นะครับ แนะนำให้ตั้งอยู่ที่ 68 ละกันนะครับ มันจะเข้าหัวโคตรดีเลยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ ถ้าคนไหนที่แบบว่ายังไม่เคยตั้งก็แนะนำให้ตั้งจุดนี้ก่อนนะครับ เข้าใจในจุดนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าจุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะว่าเราไม่ควรมองข้ามเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็ต่อมานะครับ ทุกคนก็จะเป็นทางด้านของนี่เลยนะครับ ทุกคนสำหรับต่อมานะครับ ก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับ ว่าจะมีทางด้านของกราฟิกนะครับสำหรับกราฟิกนะครับอยากให้ทุกคนตั้งแบบนี้แล้วกันนะครับ มือถือไม่แรงตั้งเป็นราบลื่น มือถือกลางตั้งเป็นราบลื่นหรือว่ามาตรฐานนะครับ ส่วนมือถือแรงนะครับ ก็แนะนำให้เป็นระดับสูงไปได้เลยนะครับ ทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับ ที่แบบว่า อยากตั้งนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็ตามนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มแน่นอนนะครับแล้วก็ DPI iOS ตั้งอยู่ที่ 120 DPI นะครับแล้วก็ DPI Android ตั้งอยู่ที่ 400 หา 900 DPI นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากตั้งนะครับทุกคนก็สามารถตั้งได้ประมาณนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะหนักจะเต็มกันไปเลยนะครับสำหรับ DPI iOS หรือว่า DPI Android นะครับก็สำหรับตั้งค่าของพี่อยากตั้งก็ได้ไม่อยากตั้งก็ได้นั่นเองนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ต่อมานะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับก็คือได้ตั้งค่าของพี่ไปแล้วนะครับแนะนำหน่อยละกันนะครับว่าตั้งค่าของพี่นะครับควรเพิ่มเติมอะไรนะครับสำหรับคนที่แบบว่ามีความรู้ในการตั้งค่านะครับก็อยากหาความรู้เพิ่มเติมละกันนะครับเพราะว่าอยากให้ทุกคนนะครับออกความคิดความเห็นนะครับเนาะว่าอยากให้พี่เพิ่มเติมตรงไหนนะครับเนาะหรือว่าอยากให้ละเอียดกว่านี้หรือเปล่านะครับทุกคนเราก็มาแลกเปลี่ยนความคิดกันได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับและถ้าคนไหนเอาไปแล้วโดนใจนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยละกันนะครับเป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับแล้วก็พี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนอยากสนับสนุนนะครับถ้าอยากสนับสนุนนะครับก็ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทไม่ต้องเสียตังค์ donate เลยนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะครับเพียงเท่านี้ก็เป็นการสนับสนุนแบบเต็มที่แล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับจะเป็นคลิปแบบไหนอะไรยังไงนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยละกันนะครับทุกคนคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้าละกันนะครับบ๊ายบาย